มันมืดแล้วเนาะ
คณะกรรมการจัดงานนะครับย้ายโต๊ะกรรมการได้ก็ครับเพราะว่า เอามาด้านหน้าพี่ก็ได้เนาะหน้าพี่เลยนะเพราะว่าเขาจะได้ให้กรรมการได้
เจ้า ได้เห็น
เห็นชัด
ได้คือคะแนนได้
ได้คือคะแนน
ครับสวัสดียามเย็นครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับผมนะฮะยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับก็ ทำหน้าที่เผยแพร่เรื่องราววิถีวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนเมืองเหนือล้านนาของเรานะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่กาดหมั้วคัวฝั่งหมิ่นนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมงานที่ทางชุมชนนะครับได้ร่วมใจกันจัดขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับของพี่น้องชาวไทเขินหรือไทขึนนะครับ คำว่าพี่น้องชาวไทเขินหรือพี่น้องชาวไทเขินนั้นนะครับเป็น กลุ่มหนึ่งนะครับของชนชาติพันธุ์ไตลื้อนะครับที่อพยพมาจากประเทศจีนตอนใต้นะฮะทั้งบอกว่าทั้งสิบสองปันนาหรือว่าทั้งคุนหมิงนะฮะ อพยพกระจัดกระจายลงมาผ่านหลายประเทศนะครับ รวมทั้งที่ประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่านั่นเองนะครับ พี่น้องชนชาติพันธุ์ไทเขินนะครับก็เป็น ชนชาติพันธุ์หนึ่งนะฮะในกลุ่มของ ไตลื้อนะฮะคือพี่น้องชนชาติพันธุ์ไตลื้อเนี่ยก็จะแบ่งเป็นกลุ่มหลายกลุ่มนะครับที่อพยพมาจากประเทศจีนนะฮะก็จะมีมาจากเมือง ยองนะครับเมืองขืนนะครับ ก็เข้ามาอยู่ที่ประเทศเมียนมาแล้วก็ขยับเข้ามาอยู่ที่ ประเทศไทยนะครับทางภาคเหนือตอนบนนะครับ พี่น้องชาวไต้ขืนนั้นนะครับก็มีหลายกลุ่มนะฮะที่ อพยพมาจากที่เชียงใหม่นะครับมาจากเชียงใหม่มาอยู่ ที่จังหวัดเชียงรายเขานี่ก็จะมีที่ ชุมชนสันโก้งนะครับแล้วก็ ชุมชนหนองบัวนะฮะอย่างพี่น้องชาวไต้ขืนบ้านฝั่งหมิ่นเนี่ยก็จะมาจากขยับขยายมาจากบ้านหนองบัวนะครับพี่น้องไต้ขืนหนองบัวนะครับ ดังนั้นนะครับทางชุมชนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะฮะได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการสืบสาน วัฒนธรรมประเพณีดีงามนะครับของพี่น้องชาวไต้ขืนนะครับโดยเฉพาะไฮไลท์ของงานนี้ที่ผมอยู่นี่ก็จะเป็นกาดหมั้วคัวฝั่งหมิ่นนะครับก็สำหรับ กาดมั่วนะครับเป็นภาษากำเมืองนะฮะคำว่ากาดก็คือตลาดนะฮะ มั่วก็คือแบบอึกทึกคึกโครมนะครับกระจอกกระแจนะครับคนวุ่นวะวุ่นวายกันนะครับบนห้องว่ามั่วนะฮะเสียงกระทึกคึกโครมเสียง ต่างๆนะครับกระจอกกระแจกนะครับว่าเป็นเป็นแบบบรรยากาศแบบ วุ่นวะวุ่นวายนะฮะสับสนอลหม่านกันถือว่าเรียกมั่วนะฮะ สำหรับครัวนะครับครัวปัจจัยปัจจัยห้องครัวหรือว่าครัวบ้านนะครับแต่เป็นคอวัวครัวนะครัวเฉยๆนะฮะ ครัวนี่เป็นน้องกำเมืองก็จะหมายถึงว่าเข้าของ ต่างๆ เสื้อผ้าของใจนะฮะ ถ้าหากว่าเป็นน้องคนเมืองไปในเวียงเนี่ยปกติว่าไปซื้อครัว หรือว่าไปขายครัว นั่นก็หมายความว่าเปิดไปขายสิ่งของต่างๆไปซื้อสิ่งของต่างๆที่จำเป็นบ่ว่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารการกิน ของใจต่างๆนะครับพอห้องว่าครัวนะฮะเพราะฉะนั้นกาดหมั้วคัวฝั่งหมิ่นก็จะหมายถึง ตลาดที่อึกกระทึกคึกโครมตีกระจักกระแจนะครับตีวุ่นวะวุ่นวายนะฮะขายของกันเอาครัวหรือว่าเอาสิ่งของต่างๆออกมาขายเป็นครัวของพี่น้องชาวฝั่งหมิ่นนะฮะมาออกมา อ่าขายที่ที่นี่นะครับดังนั้นนะครับกิจกรรมนี้จึงเป็นกิจกรรมตลาดนะครับการมั่วขายสิ่งของโดยเฉพาะเน้นนักจะเป็นอาหารนะครับอาหารของพี่น้องไต้เขินอาหารของพี่น้องคนเมือง ไต้เขินนะครับก็จะมีหลากหลายนะฮะเมื่อท่านมาที่นี่นะครับท่านก็จะอิ่มเอมไปกับอาหารพื้นเมืองนะครับ เมนูอาหารหลายๆอย่างที่บางท่านอาจจะบ่เคยรู้จักและยังบ่เคยสัมผัสมาก่อนนะฮะแต่ที่นี่มีให้เราได้หันได้สัมผัสและได้จิ้มนะครับบางครั้งเราทานจนอร่อยจนลืมอิ่มไปเลยนะครับอย่าให้ <laughs> น้ำหนักขึ้นนะครับก็คิดว่านะครับกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่ทางชุมชนได้ ร่วมแรงร่วมใจกันจัดขึ้นมานะครับ อย่างวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรม กาดมั่วครัวฝั่งหมิ่นนะฮะในภาคค่ำนะฮะซึ่งภาคเจ้านะฮะผมก็ได้พาคุณแม่อัมพรนามวงศ์นะครับพร้อมกับผู้ดูแลนะครับมีคุณนายปิ่นแล้วก็คุณปัทมาพรนะมา พาย่ามาเดินตลาดที่นี่แล้วก็ซื้อของเขาก็นั่งกินกันใต้ต้นไม้นี่แหละครับเนาะเป็นข้าวเตียงข้าวตอนนะครับก็อร่อยอร่อยตามๆกันเลยนะครับ ส่วนบรรยากาศที่ หลังจากนั้นนะครับภาคค่ำนะครับก็เป็นบรรยากาศ แห่งแบบหนึ่งนะฮะคือจะมีแสงสีมีโคมไฟมีความสวยงามของโคมไฟมีสวนตุงที่นี่ตัวนะครับดังนั้นนะครับ ภาคค่ำเนี่ยคนจะคึกคักหน่อยนะครับตอนแรงนะฮะเพราะว่าเป็นบรรยากาศหิมน้ำแม่กกนะครับในยามเย็นที่ เย็นสบายๆนะครับแล้วก็มาเดินซื้ออาหารการกินแล้วมานั่งกินที่นี่นะฮะและที่สำคัญนะครับค่ำวันนี้เนี่ย กิจกรรมเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเนาะครั้งที่หนึ่งได้จัดขึ้นไปแล้วนะครับครั้งที่สองนี่จะเป็นวันที่วันนี้คือวันที่สิบสองอาทิตย์ที่สิบสองธันวาคมนะครับก็เป็นการจัดกิจกรรมกาดมั่วครัวฝั่งหมิ่นครั้งที่สอง ก็จะเป็นการประกวดร้องเพลงคำเมืองเหนือ ล้านนาของเรานะครับก็ บรรยากาศ ของค่ำวันนี้นะครับของกิจกรรมวันนี้นะครับเป็นอาทิตย์ที่สิบสองธันวาคมนี้นะครับจะเป็นจะได้นั่นนะครับเอาลองไปดูบรรยากาศ ของตลาด กาดมั่วที่นี่นะฮะและไปชม กิจกรรมการประกวดร้องเพลง กันดีกว่านะครับเชิญตัวผมมาเลยครับ
ส่วนที่มาของจีหมู่บ้านนะครับเฮาฮู้ละว่าอยู่ใกล้แม่น้ำนะครับ แล้วก็ที่เขาบอกว่าเขาเป็นไต้เขินนะครับเนาะ
ครับ
ไต้เขินนี่ก็คือ ในยุคหนึ่งนะครับที่มามีการฟื้นฟูเมืองเชียงรายหลังจากที่เมืองเชียงรายเป็นเมืองร้างนะครับ
ครับ
ปี สองพันสามร้อยแปดสิบหก เนี่ยเปิ้นก็ปาเอาคนเชียงใหม่นะครับมีสี่เมืองนะครับเมืองผาหยาดเมืองเลนเมืองเชียงตุงนะครับ มา ปันกว่าครัวเศษนะครับปันกว่าครัวเศษเนี่ยก็ถ้านับว่าครัวนี่ก็มีสองนะเนาะก็มีคนประมาณพันห้าถึงสองพันคนนะครับ
เออ ครับ
ก็จะกระจายกันไปนะครับส่วนใหญ่เนี่ยครับ เชียงรายเขาจะเป็นเขิน เป็นลื้อเป็นย้องเป็นเงี้ยว
อ่าลื้อ ยองเขินเงี้ยวเนาะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เงี้ยวนี่คือเงี้ยวนี่คือไทยใหญ่เนาะไทยใหญ่
คน ไตใหญ่ครับไตใหญ่นะครับแต่ว่านะครับ ยองขืนเนี่ย บัจจัยชาติพันธุ์นะ ต้องอธิบายก่อนว่าบัจจัยชาติพันธุ์แต่คนทั้งหมดเนี่ยคือชาติพันธุ์ลื้อ
ครับ
แต่เป็นลื้อเมืองยองลื้อเมืองเขินนะครับชื่อเมืองเนี่ยจะตั้งชื่อ
เออ
ตั้งชื่อตามชื่อแม่น้ำ นะครับคำว่าเขินนี่ก็คือแม่น้ำ เอ่อก่อนหน้าต้องอธิบายก่อนว่าแม่น้ำเนี่ยชื่อแม่น้ำขืน
ครับน้ำขืน
ขืนนะครับ น้ำขืนก็คือน้ำที่มันไหลย้อนขึ้นไปอ่ะ
ครับ
นะครับเพราะลักษณะทางกายภาพภูมิประเทศของภาคเหนือเขาทั้งหมดนะครับเออหมายถึงเชียงรายทั้งหมดนะครับ
เชียงรายครับ
เชียงรายพะเยาเนี่ยน้ำจะไหลขึ้นตั้งเหนือ ถ้ากรุงเทพบอกว่าน้ำท่วมเพราะน้ำเหนือเนี่ยบ่เกี่ยวก็เชียงรายนะ บ่เกี่ยว เพราะเขาเพราะเขามันไหลลงน้ำของนะครับ
ครับครับ
ดังนั้นน้ำขืนก็เหมือนกันครับคือน้ำเส้นเนี่ยไหลขืนขึ้นไปทางบน
ครับ
เมืองนั่นเลยชื่อว่าเมืองขืน แล้วก็สำเนียงนะครับสำเนียงจากขืนเป็นเขินเนี่ยก็ทางภาษาศาสตร์ก็คือเป็นลักษณะของสำเนียงนะครับคนลื้อนะครับ จะออกเสียงสระอือสระเอือบ่ได้ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับอีเดินอีเดินซื้อเก๋อซื้อตำมะเขือ
เออ อ๋อ
เอารถเครื่องสีเหลืองไปซื้อเก๋อซื้อตำมะเขือนะ
อ๋อ
ขืนก็เลยเพี้ยนเป็นเขินนะครับเพราะฉะนั้นเขินกับขืนเนี่ยมันมันมีตีมาที่เดียวกัน
ครับ
แต่กรอบวัฒนธรรมทั้งหมดชาติพันธุ์ก็คือเขาเป็นลื้อนะครับบอกว่าจะเป็นว่าทำการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ภาษาทั้งภาษาเขียนและภาษาอู้นะครับแต่ว่าจะแตกต่างจากสำเนียงแต่ละเมือง
อ๋อ
ย้องก็เหมือนกันครับย้องกับประเทศชาติพันธุ์ แต่เป็นชาติพันธุ์ลื้อลื้อมาจากเมืองยอง
ครับ
นะครับเราต้องอธิบายกันที่นะครับส่วนนะครับไต้ขืนที่มาอยู่เชียงรายเนี่ยก็แบ่งเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มใหญ่สุดก็คือสันโก้ง
อ๋อ
ขืนสันโก้ง
ครับ
นะครับขืนสันโก้งแล้วก็มีแห่งกลุ่มหนึ่งก็คือ หนองบัวหนองโบเนาะ
น้องน้องน้องโบน้อง
หนองโบ
น้องโบ
<laughs> ครับอยู่หนองบัวแล้วก็ของเฮาเนี่ยครับก็ ขยายที่ทำกินมาจากหนองโบ หนองโบนะครับเนาะหนองบัวนะครับมี
ครับ
มีผู้นำชุมชนที่ ค่อนข้างจะเด่นนะครับก็คือขุน สันธิสุนทร
อ๋อ
นะครับ คุณสันติสุนทรนะครับเป็นเจ้าปอแควนอยู่ที่นี่นะครับพอเปิดไปจดนามสกุลนะครับ ไปจดนามสกุลสันติสุนทรนะแต่นายอำเภอบอกมันยาวล่ำไป
เออเออ
นะครับก็เหลือตัดเหลือแค่สันติ
ตัดสุนทร เหลือสันธิหมู่บ้านนี่จึงสันธินักเนาะ
นะครับ เจ้าบ้านโมนี่ก็เอาตามนามสกุลของคุณสันติสุนทร
อ๋อ
นะครับ
อันนี้คือที่มา
คุณ คุณสันติสุนทรนี่จะมีชีวิตอยู่ในช่วงรัชกาลที่เจ็ดนะครับ มีตีสันโก้งก็คือขุนสันธนาธร
เออ
นะครับขุนสันธนาธรเป็นต้นตระกูลศรีโชตินะครับ
ครับ
วันนี้ราชเจ้าอุ้ยแก้วกู มันนี้ก็แก้วรัตนะก็แก้ว <laughs> อุ้ยปออุ้ยแม่จีแก้วตึงกู
เออ
นะครับเหมือนเหมือนอุ้ยตาคำนะครับอุ้ยตาคำก็ไปจดนามสกุลว่าเนตรสุวรรณนะครับ
เออ
เนตรก็คือดวงตานะสุวรรณก็คือทองนะครับ อุ้ยตาคำนั่นแหละต้นตระกูลเนตรสุวรรณนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่ว่าความเป็นมาของหมู่บ้านของเราเนี่ย
เออเออ ครับ
บริเวณวัดฝั่งหมิ่นจะมีซากโบราณสถานนะครับซึ่งเชื่อกันว่าเป็นวัดแต่เดิมโบราณละ
ครับ
แล้วก็ สองพันสี่ร้อย กว่า น้ำเปลี่ยนเส้นนะครับเนาะ
เออครับ
ฐานวิหารตึกวิหารก็เลยโผล่ขึ้นมานะครับก็เลยมีการสร้างวิหารครอบไปนับนับปัจจุบันนี่ก็น่าจะเกือบสองร้อยปีนะครับปีที่สร้างวัดมานะครับ
โอ้ ก็ถือว่า ดั้งเดิมเหมือนกันนะครับเก่าแก่มากนะครับ
ครับ ก็มีพัฒนาการทางด้านสังคมทางด้านประวัติศาสตร์ที่มีหลักฐานชัดเจนแล้วก็เขาก็กล้าอู้ได้เลยว่าเขาเป็นเจ้าขืนเจ้าเขิน
ครับ
นะครับถึงวันนี้คนเมืองหมดแล้วแต่ว่าสำเนียงคนเท่าแต่วันนี้ยังมีอยู่นะครับวันนั้นผมถามว่า เอ่อถึงวันนี้แม่อุ้ยไปไหว้ผี ไปไหว้ผีผู้ย่าที่ไหนเนาะ
ครับ
พวกไหนมีห้วยมากเอกอยู่น่ะ
โอ้
โอ้ห้วยมากเอก
มันมาเอียกเนาะ
เออเป็นห้วยมากเอกอุ้ยจะปฏิเสธผมมาได้นะอุ้ยไปใจขืนนะ
มันมาเอียก
เพราะสำเนียงกับอุ้ยยังมีอยู่นะครับ
ครับ ครับ
บัโทดินเนี่ยนะ
มาโทเนาะมันก็
ไปฟาร์มโขเนี่ยนะ
มันก็คล้ายบางเตือบางกำก็เหมือนยองเนาะเออเหมือนยองเกือบไข่กับไข่ก็เหมือนกัน
ยอง คือผมผมจะยกตัวอย่างว่ายองขืนลื้อนะครับต่างกันสำเนียงน้อยเดียวเหมือนกับเฮาเป็นเจ้าล้านนา
ครับ
แต่เชียงใหม่ก็บ้านเฮากับจีอู้เหมือนกัน
แม่นน่านก็ไปเห็นยาง
นี่ครับ น่านแป้ก้อมจีอู้เหมือนกัน
ใจ
ดังนั้นยองกับขืนก็สำเนียงก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่อู้กันหู้เรื่องเนาะ
เออใช่ ครับ
มาเมียเป็นสาวแม่กาคนพม่าเมืองเมื่อละเมง งามล้ำเหมือนเดือนส่องแสงคนมาแย่งลงหักสาว มาเมียบ่ยอมหักไผมอบใจเพื่อหนุ่มเจือเจ้า เป็นลูกอุปราชเท้าเจียงใหม่ แต่เมื่อเจ้าชายจบการศึกษา จำต้อง ลาจากมาเมียไป เหมือนโดนมีดสับดาบฟันหัวใจ ปลอมเป็น ป้อใจ หนีตามมา เจ้าชายเป็นราชบุตรแต่สุดที่ห้างเป็นพม่า ผิดประเพณีสืบมาต้องร้างราแยกต่าง โอ้ ก็เมื่อวันนั้นวันที่ต้องส่งคืนบ้านนา เจ้าชายก็จัดขบวนจ้างไปส่งนางคืนทั้งน้ำตา มาเมียตรอมใจ อะไร คืนคง ถวายบังคมทูลลา สยายผมลงเจ็ดบาทบาทา ขอลา ไปก่อนแล้วจากนี้
ครับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมการประกวดร้องเพลงนะครับสามสำหรับร้องเพลงวันนี้ก็จะเป็นร้องเพลงประเภทของเยาวชนนะครับและประเภทของประชาชนทั่วไปนะครับเป็นรอบคัดเลือกนะครับ รอบคัดเลือกรอบชิงชนะเลิศนะฮะของเยาวชนสี่ท่านนะฮะแล้วก็ประชาชนทั่วไปอีกสี่ท่านนะครับก็ถือว่าเป็นการรอบชิงนะครับรับรางวัลกันนะฮะก็ลองไปดูบรรยากาศและไปฟังเสียงเพลงจากผู้ที่ชนะเลิศนะครับว่า ผู้ชนะจะเสียงดีขนาดไหนนะครับเราลองไปดูบรรยากาศและไปฟังเพลงของผู้ที่ชนะเลิศทั้งสองท่านกันดีกว่านะครับเชิญครับ
เจ้าชายก็ตรอมใจตายมาเมียเลยไปบวชชี ความฮักมักเป็นจะนี้ และ หาย ขอบพระคุณเจ้า
ก็อย่าลืมนะครับทุกท่านครับ ค่ำๆแรงๆนะครับ หรือว่าท่านมีเวลาว่างนะครับเรามาแอลกาดหมั้วคัวฝั่งหมิ่นนะครับก็จะเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับเปิดร้านกันนะครับขายของกันนะครับแต่ถ้าจะให้ เย็นสบายๆต้องตอนพักค่ำนะครับสี่โมงห้าโมงเป็นต้นไปเพราะว่านอกจากท่านจะได้เดินชมตลาดแล้วได้รับประทานอาหารที่อร่อยแล้วท่านยังจะได้ชมกิจกรรมของพี่น้องชาวไทเขินนะครับบนเวทีตัวนะครับสำหรับกิจกรรมอาทิตย์ที่สิบเก้าธันวาคมที่จะถึงนะครับอาทิตย์หน้านะครับก็จะเป็นกิจกรรมการประกวดการแต่งกายนะครับของพี่น้องชาวไทเขินนะครับ ทุกท่านอยากจะชมว่าพี่น้องชาวไทเขินเป็นแต่งตัวงดงามขนาดไหนนะครับลองไปชมเรามาเฮามีนัดกันที่ริมน้ำแม่กกที่บ้านฝั่งหมิ่นนะฮะที่คงคงหลวงนะฮะที่วัดฝั่งหมิ่นที่นี่นะครับอย่าลืมนะครับเฮามีนัดกันแล้วครับป้ากันวันอาทิตย์ที่สิบเก้าที่ถึงนี้ครับ
ขอบพระคุณเจ้า
ชยาศินีคำตุ้ยนะครับในบทเพลงที่ชื่อว่ามะเมียนะครับ